สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกะเจี๊ยบ Channel นะครับวันนี้ผมจะมาสอนทำ เบคอนนะครับผมเบคอน สไตล์ไทยๆนะครับสไตล์เจี๊ยบ คือหาเครื่องปรุงได้ง่าย ในครัวเรือนนะครับผมก็จะมีวัตถุดิบหลักก็คือหมู3ชั้นตัวนี้ผมจะเน้นเอาหมู3ชั้นที่อยู่ใกล้ๆกับซี่โครงนะครับผมซี่โครงหมูมันจะได้เนื้อไขมันแล้วก็ชั้นเนื้อที่ดีแล้วอุปกรณ์ก็จะมี กระมังนะครับผมที่ผมจะมาใช้กับแปรง ประกอบจะมีอยู่2อย่างคือเกลือแกง3ช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็น้ำผึ้งธรรมชาติน้ำผึ้งแท้นะครับ3ช้อนโต๊ะเหมือนกันผมจะไม่ใช้ตัวน้ำเชื่อมเมเบิลแต่ผมจะใช้เป็นน้ำผึ้งแทนหาได้ตามครัวเรือน แล้วอุปกรณ์ที่เก็บ ถนอมวัสดุว่าถนอมอาหารก็จะเป็นกล่องถนอมอาหารตัวนี้นะครับ เรามาลองดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ผมก็จะใช้เกลือแกงเนี่ยเทลงไปเลยครับ3ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำผึ้งอีก3ช้อนโต๊ะเทลงไปเลยครับผมในกระมังตัวนี้ แล้วก็ใช้แปรงนะครับผม แล้วตอนนี้ก็คนส่วนผสมได้ที่แล้วนะครับผมทั้งสองส่วนเข้ากันแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนการทานะครับผมทาไปที่เนื้อหมูทั้งชิ้นเลยนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับผม ครับผมถึงขั้นตอนตอนนี้ครับผมทาทั่วทั้งชิ้นแล้วนะครับแล้วผมก็จะเก็บเข้ากล่องนะครับผม เก็บเข้ากล่องอย่างนี้ เก็บเข้ากล่องถนอมอาหารนะครับ ตรงนี้ไปเลย ส่วนผสมที่อยู่นี้ก็เทลงไปให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ เราก็จะปิดฝา ปิดกล่องแล้วนะครับ จะอยู่ในกล่องถนอมอาหารเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ เดี๋ยวเราจะแช่ตู้เย็นไว้2วันแล้วเราจะมาดูขั้นตอนต่อไปในการทำ กันนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงนะครับผม2วันผ่านไป เนื้อหมูที่เราแช่ตู้เย็นไว้ก็ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับผมผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้เนื้อหมูก็ค่อนข้างออกจะแข็งๆหน่อยครับเด้งๆหน่อย ได้2วันละ เราก็จะเอาออกมาเลยครับผม ออกมาจากตัวนี้เลยแล้วก็ไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ นี่นะครับล้างด้วยน้ำสะอาด ล้างตรงคราบเมือกหรือว่าเครื่องปรุงเครื่องส่วนผสมที่เราหมักไปน่ะให้มันออกจนหมดเลยนะครับผม ไม่ให้มันเป็นเมือก แล้วตอนนี้ก็ล้างหมูสะอาดแล้วนะครับผม ล้างให้เรียบร้อยแล้วที่เป็นที่เราหมักทำเบคอนมา เราก็จะพักไว้ให้แห้งนะครับ พักใส่ภาชนะไว้ให้แห้ง นะครับผมหรือเราจะใช้กระดาษซับมันเพื่อมาซับน้ำออกให้หมูแห้งก็ได้แล้วก็ไปขั้นตอนการลมควันเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะครับผมแล้วก็เอาใบชาตามือลงไปนะครับผมแล้วก็ตะแกรงวางลงเสร็จแล้วก็เอาหมูที่เราทำเบคอนนะ มาวางเพื่ออบลมควันให้ควันมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะเอาฝามาครอบเสร็จแล้วก็รออีกประมาณ30นาทีนะครับผมเพื่อลมควันเรื่อยๆให้มันได้กลิ่นหอมของตัวใบชา ครับ แล้วตอนนี้ก็ผ่านไป30นาทีแล้วนะครับผมเราจะดูว่าหน้าตาของเบคอนที่เราทำมันจะเป็นแบบไหนนะครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะครับผมออกสีเหลืองๆทองๆหน่อย ถือว่าผ่านนะเดี๋ยวเราจะไปหั่นกันเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เบคอนเราก็เสร็จแล้วนะผมเราก็จะมาหั่นดูนะครับว่าเรา จะได้ สีสันเหมือนที่เขาขายไหมนะครับ มาหั่นดูนะครับผม แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ การทำเบคอนง่ายๆสไตล์กะเจี๊ยบ Channel สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันคลิปหน้าผมจะทำอะไรให้ดูต่อไปนะครับผม มาติดตามกันเลยนะครับ